สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้ใครคนที่กำลังทุ่มเทใจ หมายปองคุณอยู่ เขาเป็นใคร เขาทุ่มเทใจหมายปองคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร เขาจะเอาชนะใจคุณได้ไหม ทุ่มเทใจหมายปองคุณ คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใครอ่ะ มีกันในวันที่ลำบาก หมายปองคุณ เขาเหมือนความคิดเขานะ ตัวเขาเองตอนนี้เขาว่าคุณ จะไม่ทิ้งเขา เขาหมายปองคุณอะ เวลาที่เขาลำบาก คุณจะเป็นกำลังใจให้ให้เขาอยู่เคียงข้างเขา และเขาต้องการคนที่เข้าใจเขา รู้ใจเขา มีกันในวันที่ลำบากจะไม่ทิ้งกัน เป็นกำลังใจให้กัน เขาจะเป็นกำลังใจให้คุณ เขากำลังทุ่มเทใจหมายปองคุณ เป็นคนที่คุณรู้จักนะ มีกันในวันที่ลำบาก คุณเคยรู้จัก เคยช่วยเหลือกัน ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน คิดถึง เขาเป็นใครอ่ะ เขาหมายปองคุณ คิดถึงคุณ นี่เป็นคุณเองก็คิดถึงเขานะ เพราะนี่เป็นคู่ คิดถึง เขาคิดถึงคุณมากๆในตอนนี้ หมายปองคุณ เฝ้าดูแล คุณเคยดูแลเขานะ เพราะดูตัวเขาเอง คิดถึงคุณมากๆ มีกันในวันที่ลำบาก เคยลำบากมาด้วยกัน เวลาลำบากคุณเคยช่วยเหลือเขา คุณเคยดูแลเขา แล้วตอนนี้เขาต้องการดูแลคุณ คุณดูแลเขา คิดถึงความดีของคุณ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ต้องการคนดูแล มีคุณดูแลเขา สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขาหมายปองคุณ เขาตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีกันและกัน ใช้ชีวิตไปด้วยกัน มีความสุขยิ้มไปด้วยกัน พ่อแม่ลูก เหมือนสร้างครอบครัวที่สดใสสวยงาม หมายปองคุณ เพราะเขามุ่งมั่นตั้งใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่จะพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขา เขาพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็ดูแลกัน คิดถึงกัน คุณคิดถึงเขาอยู่ หมายปองคุณ หันหลังให้กัน แต่ความรักนี้ดูเศร้าๆนะ เหมือนเขาเป็นใครหมายปองคุณ เหมือนเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา จากที่ คุณกับเขาไม่เข้าใจกันหรือเขายังไม่ได้พูดคุยบอกให้คุณรู้ รักดูเศร้าๆ แต่เขาหมายปองคุณตั้งใจมุ่งหวังไว้ จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นให้ได้ หมายปอง อิ่มที่อบอุ่น นี่ก็อบอุ่น อิ่มอุ่นใจ อยู่ใกล้คุณกตเวที การตอบแทน การช่วยเหลือ ไม่บังเอิญ คุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญที่ได้มาพบเจอกัน ได้อยู่ด้วยกัน ได้รู้จักกัน เป็นคนที่คุณกับเขาเคยรู้จักที่ผ่านมา พบกันเหมือนบังเอิญ แต่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็น พรหมลิขิต ได้มาพบเจอ ได้มาช่วยเหลือคุณ คุณช่วยเหลือเขาดูแล แล้วเขาต้องการที่จะดูแลคุณณตอนนี้ เขาหมายปองคุณ อบอบอุ่น อยู่ใกล้แล้วมีความสุขความอบอุ่น เขาต้องการหมายปองคุณใช้ชีวิตกับคุณ มีความสุขอะ ความอิ่มอุ่น อบอุ่นใจ คิดถึงคุณมากนะตอนนี้ เดินทาง การติดต่อมาหา เดินทางการใช้ชีวิตกับคุณ ร่วมยินดี เขาหวังดีกับคุณ หมายปองคุณ ไม่ว่าคุณจะ ไม่เลือกเขานะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจ ทำอะไร เลือกใคร เขาก็จะยินดีกับคุณ หวังดี หมายปองคุณ เขาต้องการแต่งงานกับคุณ ให้ทุกคนมาร่วมยินดีด้วย อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ความอิ่มอุ่น อบอุ่นใจ หมายปองคุณ แต่เขามุ่งมั่นตั้งใจนะ จะเอาชนะใจคุณ หมายปองคุณอยู่ในตอนนี้ พลังงานที่ดีๆมาให้คุณ คู่บุญ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ได้มาอยู่ด้วยกันเป็นคู่กัน พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เขาไม่เคยลืมคุณ ลืมไม่ได้ ลืมไม่ลง พลังงานที่ตัวเขาเอง ความรักเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณมาก มาถามว่าในหัวข้อ ใครนะตอนนี้กำลังทุ่มเทใจหมายปองคุณอยู่ พลังงานก็ทุ่มเทใจมาก รักคุณมาก หวังดีกับคุณ เขาเป็นคนที่ คุณจะพอรู้ได้ ที่เขามีกันในวันที่ลำบาก ความรัก เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณได้คนคนนี้ ถ้าคุณยังไม่เคยรู้จักว่าเป็นใคร เป็นการความรักที่ดีให้คุณอะหรือเป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขาอยู่ตอนนี้ การคิดถึงกัน ความรัก ความคิดถึง คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ ทุ่มเทใจหมายปองคุณ ดูแลคุณ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น รักที่ดีมาให้คุณ เอาชนะใจคุณ ถ้ามองดูอดีตที่ผ่านมา ความรักเขา คุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน แต่เป็นพรหมลิขิตอะ เป็น เป็นเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน หรือไม่ ถ้าคุณกับเขาเพิ่งพบ เพิ่งรู้จักกัน ก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เป็นพรหมลิขิตได้มาพบเจอ มีอะไรที่คล้ายๆกัน รู้สึกดีๆต่อกัน แค่เพิ่งพบ เพิ่งรู้จัก เป็นได้ทั้งคนที่เขาหมายปองคุณอยู่นะ ตอนนี้ไม่ใช่คนที่คุณเคยรู้จัก ก็เป็นคนเพิ่งรู้จัก แล้วคุณยังไม่รู้จัก คุณจะรู้จักเขาด้วย เขาจะดูแลคุณได้ เขาหมายปองคุณอยู่นะตอนนี้หวังดีกับคุณ เขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น พลังงานความคิดถึง แล้วเหมือนเป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้ว คิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา เคยดูแลช่วยเหลือ การตอบแทน ครอบครัวที่อบอุ่น แล้วเรามาดูพลังงานของเขาอีกเป็นอย่างไร เขากำลังทุ่มเทใจหมายปองคุณจะเอาชนะใจคุณ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะดูแลคุณได้ คุณดูแลเขาได้ ปกป้องคุ้มครอง มีความสุข มาอยู่ใกล้คุณ หมายปองคุณ เขาจะดูแลคุณ เพราะว่าคุณก็ดูแลเขาอะ การเอาใจใส่ ความห่วงใย เขาคิดอย่างไร คู่แท้ เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน นี่ก็ย้ำซ้ำนะ เป็นได้ทั้งความรักเขาอะ เขากับคุณเคยรู้จักกัน แต่มีอุปสรรคปัญหากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ใช้เวลารู้จักกันมาก่อน พลัดพรากจากกันไม่เข้าใจกัน หรือรักที่ใช้เวลา แล้วเขาว่าที่เขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน แล้วมาพบเจอกับคุณ คุณคือคู่แท้ของเขา เป็นได้ทั้งคนที่เคยรู้จักคน คนเก่ากลับมา แล้วเป็นคนใหม่ เพิ่ง เพิ่งรู้จัก คู่แท้ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน เจอคู่แท้ คุณคือคู่แท้ของเขา เริ่มต้นชีวิตใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ มุ่งมั่นตั้งใจน่ะ จะเอาชนะใจคุณ หมายปองคุณ เพราะใบนี้พูดถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาเอง เพื่อบรรลุเป้าหมายได้คิดให้ความรักนี้สมหวังบรรลุได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการ หรือเขาว่าคุณน่ะ เหมือน ใช้ชีวิตไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพเขาว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบมากมาย เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นชีวิตที่ดีพบแสงสว่างหมายปองคุณนำรักที่ดีมาให้คุณเนี่ยดวงอาทิตย์แสงสว่างความสุขความสำเร็จสมหวัง เขาจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณเพราะใบนี้ไพ่ไพ่พูดถึงความคิดเนี่ยความอดทน อันนี้ก็แสงสว่าง มองเห็นแสงสว่างมองเห็นความสำเร็จสมหวังรออยู่ นั่นนะตอนนี้เขาจะเอาชนะใจคุณได้แล้ว เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วเขาจะนำความสุขมาให้คุณอ่ะเพราะมีพลังงานการตอบแทนความสุขความคิดถึงความห่วงใยหวังดีอันนี้ก็พลังงานที่ดีมอบให้คุณหวังดี การเฉลิมฉลองความประสบผลสำเร็จหมายปองคุณพบชัยชนะหนักแน่นมั่นคงพระแม่ธรณี เขาคิดดีแล้วใช้เวลามาก่อนแล้วว่าเขารักคุณเพราะหนักแน่นมั่นคงแม่ธรณีมั่นคงมั่นใจแล้ว ว่าคุณคือคนที่ใช่หมายปองคุณเอาชนะใจคุณให้ได้ หรือเขาพร้อมที่จะใช้เวลาเพราะวันนี้พูดถึงการใช้เวลาเรียนรู้พัฒนาความรักให้แน่ใจให้มั่นใจ ที่จะสร้างครอบครัวที่จะมีคนรักความรักมาพร้อมความรักมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคงของชีวิต รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน พระนางเบญจกัลยาณีความสุข ความสัมผัสทางกายที่อบอุ่นความอบอุ่นความเข้าใจ มอบให้คุณเพราะคุณมอบให้เขาหมายปองคุณ แต่พลังงานที่ดีมากตัวเขาเองมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะ กำลังทุ่มเทใจอ่ะเนี่ยเขาก็ทุ่มเทใจหมายปองคุณเอาชนะใจคุณเอาชนะปัญหาแล้วก็เป็นพลังงานความรักความมั่นคงมาให้คุณ ความสุขแล้วก็เหมือน ถ้าเขาไม่มีฐานะ แต่ดูเหมือนเขานำความมั่นคงอ่ะอันนี้เขาบอกเขาพูดถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันเขาพร้อมที่จะดูแลคุณสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณนำความรักความมั่นคงมาให้คุณให้กันและกันเพราะความรักนี้ต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคงมาให้ สร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันน่ะเพื่อความสุขเฉลิมฉลองและพบกับความสุข ความอบอุ่น ความสุขกายสบายใจเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขยี่สิบสองหมายเลขเจ็ดหมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขสิบสองหรือไม่ก็เกิดปีกุลหรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดปีมะเมีย มาดูพลังงานของคุณ ถ้ามองดูความตัวเขาเอง ต้องการความรัก เขาพร้อมที่จะเอาชนะใจคุณพบความสำเร็จสมหวังรออยู่ ความสุขมาให้ยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำอดทนอ่อนอ่อนผ่อนตามกับคุณทุกคุณเองอดทนอ่อนอ่อนผ่อนตามกับเขา เฉลิมฉลอง ตั้งใจเอาชนะใจคุณด้วยความอดทน นำความสุขมาให้แล้วเรามาเพิ่มอีกใบ สรุป ขงเบ้ง นี่ก็มั่นคงนะเพราะว่าคุณคือคนที่ใช่ บรรลุเป้าหมาย ตั้งใจไว้ ให้สำเร็จสมหวังสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่เขาจะเอาชนะใจคุณเมื่อเอาชนะใจคุณเขาจะสร้างครอบครัวที่มั่นคงหมายปองคุณอะบรรลุเป้าหมายอะลูกแก้วที่เขาวางแผนวางชีวิตไว้ ความอดทนความมั่นคงมีจิตใจมีกำลังใจที่มั่นคงสร้างครอบครัวความมั่นคงเอาชนะใจคุณขงเบ้งความเฉลียวฉลาดอะ สำเร็จสมหวัง สร้างครอบครัวที่ดีด้วย ทุ่มเทหมายปองคุณรักคุณแล้วก็นำความรักความมั่นคงมาให้คุณร่วมสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เรามาดูว่า ในหมายเลขยี่สิบสองหมายเลขเจ็ดหมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขสิบสองหมายเลขสองหรือไม่ก็เกิดราศีมังกรหรือเกิดเดือนมกราคมหรือไม่ก็เกิดปีกุลหรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดปีมะเมีย คนที่เขาทุ่มเทใจหมายปองคุณ และพลังของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณ ถ้ามองดูตัวเขาแล้วเขาเป็นใคร รักที่ดีมาให้คุณแล้วพลังงานของคุณ นี่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจท้าววิรุฬหก คุณต้องการความรักคนเข้าใจคุณดูแลคุณ มาดูแลคุณได้ทั้งเหมือน เพื่อนคู่คิด ดูแลคุณได้อะมาเป็นเพื่อนความ ที่ ในทุกๆด้านอะต้องดูแลคุณในทุกๆด้าน เรื่องความ ชีวิตการใช้ชีวิต พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ นิ่งๆนะแล้วคุณก็เลือกเลือกความรัก ใช้เวลาในการคบในการเรียนรู้ให้แน่ใจให้มั่นใจ หนุมานกับนางเบญจกาย จะเป็นความรักที่คุณจะพบรักที่รวดเร็วนะ คุณตกหลุมรักเขารวดเร็วมีปัญหารวดเร็วแล้วก็จะแก้ไขปัญหาได้แบบ หาทางออกที่รวดเร็วต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วแต่ต้องเผชิญเรื่องราวอุปสรรคปัญหากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังแต่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วคุณเป็นอย่างไร รจนากับสังทอง ความรักคุณ รจนาคือคือคู่จะพบเจอคู่เป็นคู่แท้ก็อยู่ด้วยกันแต่กว่าจะเข้าใจกันกว่าจะสมหวังความรักที่แตกต่างกันคิดคนละแบบคนละอย่างกับคุณเหมือนเป็นคู่กันไม่ได้หรือเป็นคนที่คุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อนการทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันแล้วค่อยพัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคงเพราะความคิดของคุณอะ เหมือน ความรัก ต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน แล้วคุณคิดที่แตกต่างมีความคิดที่คนอื่นไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคุณได้ แล้วคนที่รักคุณก็ต้องใช้เวลาที่จะเข้าใจคุณปรับความเข้าใจกันคุณมีความแตกต่างไม่เหมือนใคร หนุมาน คิดคิดเรื่องความรักนะคุณก็คิดว่าจะความรักจะเป็นอย่างไรควรจะทำอย่างไรคุณก็คิด แล้วพระพิรุณ รักนี้ใช้เวลานะพระพิรุณ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจด้วยแล้วคุณจะคบกับใครต้องใช้เวลาหรือคุณกับเขาใช้เวลามาก่อนแล้วที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจในการใช้ชีวิตวิถีชีวิตที่แตกต่างกันเรียนรู้แล้วพัฒนามาเป็นความรัก ความรักที่ใช้เวลา เพราะคุณก็ใช้เวลาเพราะใบนี้พูดถึงแตกต่างจะไม่เข้าใจกันแล้วกลับมาปรับความเข้าใจกันได้เขาทุ่มเทหมายปองคุณมีคนที่รักคุณมากๆเอาชนะใจคุณ แต่คุณจะใช้เวลาหรือด้วยตัวคุณเองมีอุปสรรคขวางหนามเพราะใบนี้พูดถึงเวลาแต่เวลานี้แล้วแต่ละคนละท่าน หรือคุณเคยผิดหวังกับความรักมาก่อนทำให้คุณค่อยเลือกแต่ใช้เวลาในการเลือกตัดสินใจในเรื่องความรัก แต่คุณจะพบกับความสุขความร่มเย็น อุปสรรคติดขัดก่อนในความรักคุณอะ พระยายมราช อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะเพราะพญายมราชพิพากษา อยู่ที่คุณ ว่าจะคิดจะเลือกจะตัดสินใจอย่างไรหรือคุณเคยผิดหวังเสียใจจบเริ่มต้นใหม่ จบอดีตเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี ได้พบกับความร่มเย็น มีคนที่เขาทุ่มเทใจหมายปองคุณ เขาจะเอาชนะใจคุณ ทุกคนที่คุณกับเขาแตกต่างกันน่ะ คุณว่าไม่อะ เป็นคู่กันไม่ได้ เพราะมีความแตกต่าง แล้วคุณรักเขา เขารักคุณ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังมอง มองได้กว้างๆในเรื่องความรัก แต่ไม่ว่าพลังงานใด มีคนที่เขาทุ่มเทใจหมายปองคุณ เอาชนะใจคุณ แล้วเขาจะนำความรักที่ดีมาให้คุณ แล้วพลังงานความรักของคุณ นี่ก็คุณเป็นหลักที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ นี่คุณก็นิ่งๆนะ ณ ตอนนี้ ว่าคุณให้แน่ใจ ให้มั่นใจ หรือคุณเหมือนบางคนบางท่านมีความสุขกับความเป็นโสด อยู่เป็นโสดมีความสุข บางครั้งคุณก็อยากมีคู่ บางทีก็เหมือนมีคู่แล้ววุ่นวายใจ แต่คุณจะเจอคู่ ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไร ตัดสินใจอย่างไร เพราะคู่รจนากับสังทองเป็นคู่กัน แต่กว่าจะสมหวัง กว่าคุณจะรู้ใจตัวเอง กว่าคุณจะตัดสินใจ กว่าคุณจะพบเจอ กว่าจะเข้าใจกันน่ะ แต่คุณจะพบกับเขา หรือจากไม่เข้าใจกัน ก็กลับมาเข้าใจกันได้นะ เพราะพยายามสามนี้แตกต่าง กว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจ คิดคนละแบบคนละอย่าง ชอบคนละอย่าง แตกต่างกันมาก ก็อยู่ด้วยกันได้นะ พิพากษาที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ เพราะอยู่ที่คุณ ใต้สำรับคุณก็พบแสงสว่างนะ ดวงอาทิตย์การเริ่มต้นชีวิตที่ดี ความสุขความสมหวังรออยู่ รอคุณอยู่ แล้วคุณจะพบแสงอาทิตย์แสงสว่างแล้ว ประสบผลสำเร็จสมหวัง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ชัยชนะ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ เพราะใบนี้พูดถึงการจบ นี่ก็เริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็จบพิพากษา จบแล้วคุณตัดสินใจชีวิตใหม่โอกาสใหม่ เริ่มต้นชีวิตที่ดี โอกาสที่ดีรอคุณอยู่ เกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ หมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขเก้า หมายเลขยี่สิบ หมายเลขสาม หมายเลขยี่สิบห้า หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ มีคนที่เขาทุ่มเทใจหมายปองคุณ แล้วจักรวาลจะบอกคุณว่าอย่างไร ชัดๆหนึ่งใบ จักรวาลช่วยบอกที ความรักคุณจะเป็นอย่างไร มีคนที่เขาทุ่มเทใจหมายปองคุณอยู่ในตอนนี้ บอกว่า ความกล้าหาญเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักด้วยความกล้าหาญ เชื่อมั่นในขั้นตอนของคุณ เชื่อมั่นในความรัก ให้เชื่อมั่นในหัวใจคุณที่คุณจะเลือกที่คุณตัดสินใจในความรัก ด้วยความกล้าหาญของคุณ เหมือนพลังงานจักรวาลก็บอกว่าคุณเลือกเลือกได้ คุณตัดสินใจถูก คุณจะพบเจอคู่ที่ดี เพราะเพราะคุณด้วยหัวใจของคุณที่เลือกที่ตัดสินใจ ใต้สำรับไว้อย่างไร ตื่นขึ้น การตื่นรู้ แล้วคุณจะพบกับความจริงที่แท้จริง แสงสว่างเนี่ย ความสุขความสำเร็จสมหวังรอคุณอยู่นะ แสงอาทิตย์ การความสำเร็จ รักที่ดี รอคุณอยู่ข้างหน้า เรื่องราวที่ดีความรักที่ดี ให้คุณตื่นขึ้นลุกขึ้นมา ด้วยความกล้าหาญของคุณในความรักในคุณเลือกคุณตัดสินใจ เรื่องความรักว่าคุณจะเดินทางไปทิศทางใด แต่เหมือนพลังงานคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะเนี่ยไม่กลัวอุปสรรคข้างหน้า แล้วคุณก็จะพบแสงสว่าง รออยู่แสงอาทิตย์เนี่ยโผล่ขึ้นมาชีวิตที่สดใสสวยงามรอคุณอยู่ โอกาสที่ดีเรื่องราวดีๆ